หลังจากที่เราทำ EP ลองของ EP 1 มานะคะ มีคน request มาเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทีละอันไล่กันไปดีกว่านะคะ บางคนทำไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ทำนะ หรือไม่มันเยอะเกินไปบางทีทำไม่ครบหมดทุกคนก็ขออภัยขอใหม่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะทำให้ทุกคน มีคอมเมนต์จากคุณสุพนัสศรีสว่างนะคะ บอกว่าทำ3หัว 50 ตัวทุกแถว จัดไป 50 ตัวเลยเหรอ 1 2 3 4 5 6 31 32 33 34 35 37 48 49 50โอ้ย 1 2 3 50โอ้ยฉันเหนื่อย 1 2 3 21 22 23 23จบรอบแล้วฉันยังวางต้นไม้ไม่เสร็จเลย นี่พวกเธอแกล้งฉันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป โอเค มาไหนๆก็รับปากไปแล้ว แต่รอบหน้าใจเย็นๆ เมื่อกี้23นะ24 25 26 27 3 4 5 6 7 8 9อ้าว เป็นไงล่ะทุกคน เป็นยังไงล่ะทุกคน <laughs> จบกันนะคะอ่ะทุกคนจะได้เห็นกันว่ามันขึ้น error นะคะ เนื่องจากมันเยอะเกินไปใส่ต้นไม้ทั้งหมด300ต้น เนี่ยเป็นไง error จะ error โอเคค่ะ งั้นก็จบค่ะสำหรับ mission นี้นะคะ ก็คือว่าเราใส่ต้นไม้เยอะเกินไป error จ้า ต่อไปน้องปรวีแกว่นชัดนะคะ บอกว่าขอ tail นะคะ cattail 100 ตัวอ่ะอันนี้จัดได้คิดว่าน่าจะไหวอยู่ cattail 100 ตัวนะคะงั้นก็จะแบ่งเป็นอันละ25 ตัวแล้วกันนะคะ25 25 25 25โอเค น่าจะได้อยู่ 17 18 19 20 21 22 23 4 25โอเค ทั้งหมดนะคะเนี่ย cattail 100 ตัวโอเค เดี๋ยวเราจะเร่งเวลากันด้วยนะ มาเร่งเวลากันค่ะ ความเร็วระดับ 5 เรามาดูกันนะคะว่า Endless Mode ของเกมนี้เนี่ย Cattail 100 ตัวเนี่ยจะได้อยู่กี่ด่าน ครั้งที่แล้วมันได้กี่ด่านนะฉันจำไม่ได้ละโอเครอบที่2ค่ะ ยังง่ายๆอยู่ ทุกคนคิดว่าจะตายรอบไหน ทุกคนคิดว่าจะตายรอบไหนเรามาดูกัน รอบที่เจอซอมบี้ตัวไหน อันนี้คิดว่านะคะ มันน่าจะตายรอบที่เจอซอมบี้ตัวที่มันเป็นในดำน้ำมากกว่านะคะ อันนี้คิดว่านะ น่าจะตายที่ซอมบี้ตัวนั้น เฮ้ย พอวางไว้หลายๆตัวหลายๆจุดนะคะ มันสวยกว่าเมื่อวานนะ เมื่อวานมันมาเป็นเส้นเดียวเลย โอเค อ่ะ รอบต่อไปค่ะ รอบ4แล้วนะ ทุกคนเห็นความสวยงามของภาพนี้ไหม มันสวยงามมาก ความเร็วระดับ4กำลังดี ระดับ5ก็ดี แต่ว่ามันก็เข้ามาลึกนั้นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวขุดมาแล้วนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว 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 เฮ้ย ได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห โห ถ้าเกิดสมมุติว่าไอตัวถือบันไดมาหลายๆตัวเนี่ย มีตายนะทุกคน มันอึดอยู่นะ โอเค ต่อไป เวล6ค่ะ โอ้ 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 ฟุตบอลมา ฟุตบอลมา อเมริกันฟุตบอลมา ได้อยู่ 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 ยังไม่แตก ยังไม่แตกนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันบอก8 complete เหรอ รอบนี้นะ มีนักเต้นมา แล้วก็มีตัวโปโกะมานะคะ ก็ยังไม่น่าแตกนะคะ รอบนี้ แต่ว่าตัวประตูเนี่ยจะโหดหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาดูกัน มาเยอะอยู่ เฮ้ย รอบนี้ถึงกลางเกมแล้วนะทุกคน มันเดินมาถึงกลางเกมแล้วนะ มันเยอะจริง นี่ไง ประตูมาเยอะด้วย โอเค ยังได้อยู่ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มาถึงเลนนี้แล้วอะ ข้างในแล้วอะ แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ก็ยังได้อยู่ โอ้ โอ้ เมื่อกี้เกือบ รอบนี้นะคะ มีตัวบอลลูนนะคะ แล้วก็ตัวที่มันขโมยลงมาขโมยของนะคะ แต่ว่าคิดว่ารอบนี้น่าจะไม่ยากค่ะ น่าจะไม่ยากไอ้ตรงดำน้ำนั่นแหละ เอามา อันนี้คือรอบ 11 นะ ใช่ไหม มันบอกว่า 10 flag complete แล้ว ก็คือชนะไป 10 รอบแล้ว รอบนี้คือรอบ 11 โอเค ได้อยู่ รอบสุดท้ายมา ได้อยู่มั้ง มั้งนะ มั้ง โอ้ก็ยังไม่แตกนะก็ยังไม่แตกยังเดินมาไม่ถึงไอ้ law mover นะทุกคน ได้อยู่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 ถึงแม้มันมากันเยอะจังวะ ไม่มากันเยอะจัง อ่ะ เมื่อกี้โดนขโมยไปเปล่าเมื่อกี้ลงมาโดนขโมยไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเครอบนี้นะคะมีตัวไอ้ตัวนี้มันจัดการพืชแต่ว่าไม่โดนอะไรอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะ12 complete อ่ะรอบ12อ๋อไอ้ตรงนี้เลขตรงนี้นะคะมันนับเป็น flag เลยใช่ไหม นี่ไงมาพอมีตัว flag มามันนับเป็นรอบเลยทุกคน รอบธงนะคะมันนับเป็นรอบธงเลยนะคะ13 flag โอเค ยังได้อยู่ค่ะ รอบ14 flag ค่ะรอบ flag ที่14มาแล้วเรียบร้อย เอ้ยรอบนี้มีตัวอะไรมานี่ไงตัวดำน้ำมาแล้วไงทุกคน อ่ะมาดูกันนะคะว่าจะได้ถึงกี่รอบอ่ะไป ในน้ำมาแล้วทุกคนในน้ำมาแล้วมันกินของเราไปทีละนิด มันกินของเราไปทีละนิด ในพื้นยังไม่แตกนะคะ นี่ไงมันขึ้นมากินมันโผล่มากินมันโผล่มากิน โอเคยังได้อยู่ ข้างบนแตกไปแล้วหนึ่งนะคะข้างบนแตกไปแล้วหนึ่ง รอบนี้นะคะมีกากันทั่วตาแดงด้วยอ่ะป่ะ ดูแล้วโคตรเพลินเนาะ ดูแล้วมันเพลินดี <laughs> ฉันชอบ ฉันชอบมันโหดดี โอ้เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ๋อไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันกว้างอะถ้าเกิดไม่มีต้นไม้มันก็จะขับรถเข้ามาเลย โอเคโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยกากระทั่วกากระทั่วกากระทั่วโอเค รอบนี้นะคะ มีเกือบครบแล้วโอเค อ่ะไป รอบ18แล้วนะคะ เราต้องดูเลนบนทุกคนเลนบนต้องคอยดูนะคะเพราะว่าเลนบนเนี่ยเรา mover แตกไปแล้ว นั่นไงเลนบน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  เลนบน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  โอ้เลนบนนี่แบบว่าหวาดเสียวมากเลยทุกคน โอเค มันเหมือนมันจัดการตัวที่อยู่ใกล้มันก่อนด้วยดูเลนบนนี่ โอ้โอ้โอ้ยังได้อยู่มันก็ยังได้อยู่เฮ้ย เอ้ยยังได้อยู่ โอเค เนี่ยแล้วเลนบนกระทั่วมา2ตัวเฮ้ยยังง่ายๆอยู่ เฮ้ย ได้อยู่อ่ะ แค่เทล100ตัวนี่โหดอยู่นะเนี่ย อ่ะเรียบร้อยค่ะ รอบนี้กากระทั่วตาแดงด้วยนะคะมาหมดเลย อ่ะไป รอบ20โอ้ไม่อ่ะเรียบร้อยจ้า สรุปก็คือรอดได้20 flag นะคะสำหรับแคทเทลนะคะ100ตัวโอเค วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปก็จะไล่ดูตามคอมเมนต์นะอาจจะทำไม่ได้หมดทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามชมจ้าเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย